วันนี้ค่ะโบจะพาทุกคนนะมาดูรถจริงสำหรับการใช้งานนะคะ ในพลังงานทางเลือกแบบบ้านเราค่ะ ที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Honda Accord Hybrid Test นะคะโดยการทำงานโดยพลังงานแบตเตอรี่ Hybrid นะคะที่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้านะคะ หรือว่าวิ่งด้วยระบบ Hybrid Motor เนี่ยนะคะ สูงถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ หรือจะเป็นเจ้าคันนี้ค่ะ ที่เรารู้จักกันนะคะในนาม Plug-in ก็คือ MG HS PHEV ตัวนี้สามารถใช้ไฟฟ้า 100%ได้วิ่งได้อยู่ที่ประมาณ 60 กิโล หรือจะเป็นคันนี้เลยค่ะ ที่ฮอตฮิตที่สุดนะคะในบ้านเราแล้วก็ขายดีมากในราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะคะก็คือเจ้าตัว MG ZS นะคะ EV ตัวนี้เป็นไฟฟ้าแท้ 100%ชาร์จ 1 ครั้งนะคะวิ่งได้ประมาณ 380-400 โล แต่ละคันจะทำงานยังไง รูปร่างหน้าตาเครื่องยนต์ของเขาจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ว่าจะพาทุกคนไปดูกันไปดูกันเลยค่ะ
pcccar รถสวย ไลน์แอท @pcccar
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะที่ติดตามนะคะในช่องของรถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคันเตอร์ ทุกคนค่ะวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าในช่วงที่อากาศบ้านเราเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆ ราคาน้ำมันก็เปลี่ยนแปลงบ่อยเช่นเดียวกันมีแต่ขึ้นอย่างเดียวเลยนะคะ วันนี้ค่ะหลายคนกำลังมองหาการใช้รถยนต์แบบพลังงานทางเลือกเพื่อลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของน้ำมันค่ะ ในบ้านเราเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีรถยนต์ที่เป็นพลังงานทางเลือกเนี่ยนะคะมากมายแล้วก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยรุ่น Hybrid แรก ๆ เลย แต่วันนี้ค่ะโบจะพามาดู 3 ตัว 3 ท็อปสุดนะคะของ 3 พลังงานทางเลือกในรถยนต์ของบ้านเรา ที่จะช่วยคุณ save ในเรื่องของค่าน้ำมันในแต่ละเดือนได้เป็นอย่างดีค่ะ เอาละค่ะทุกคนค่ะวันนี้เนี่ยที่เห็นจอดกันอยู่ 3 คันแบบนี้ เปิดฝากระโปรงพร้อมแบบนี้โบต้องการพาทุกคนนะคะมาดูนะคะรถจริงการใช้งานจริงและเป็นรถยูจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะพลังงานทางเลือกในบ้านเรานะคะ ขอไล่ตั้งแต่ตัวท็อปสุดก่อนละกัน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ MG ZS EV ตัวนี้เป็น EV 100%หมายความว่าคุณชาร์จแบต1ครั้งคุณจะสามารถวิ่งได้ 300 กว่าโลเป็นแบตเตอรี่ล้วน 100%ไม่มีเครื่องยนต์ไม่มีน้ำมันเครื่อง หรือจะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะที่เรารู้จักกันในนาม Plug-in Hybrid นะคะตัวนี้คือตัว MG HS PHEV ตัว X เป็นตัวท็อปเหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาสามารถชาร์จไฟฟ้าก็ได้ หรือคุณจะวิ่งเป็นน้ำมันก็ได้ ตัวนี้ชาร์จไฟฟ้าล้วนได้เลยนะคะ หมายความว่าสามารถวิ่งโดยไฟฟ้าล้วนได้อยู่ที่ประมาณ 60 กิโลค่ะ และเป็นตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่าพลังงานตั้งต้นของรถยนต์พลังงานทางเลือกในบ้านเรา ระบบนี้เป็นระบบที่มีมานานแล้ว แต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่อัปเกรดขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเจ้าคันนี้สามารถวิ่งด้วยความเร็วในระบบมอเตอร์ไฟฟ้าได้ถึงอยู่ที่ประมาณ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างเช่นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Honda Accord Hybrid Test ทั้ง 3 คันนี้เป็น 3 คันท็อปของรุ่นทุกคันค่ะ วันนี้โบเลยจะมาขอรีวิวนะ ในจากประสบการณ์การขายรถยนต์มือสองนะคะมามากกว่า 1 ปีนะคะ เราก็เลยจะพาทุกคนนะมาดูคร่าวๆกันละกันว่าถ้าวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบ หรือเราจะให้ทุกคนมาเห็นความแตกต่างในวันนี้เนี่ยถ้าเป็นรถยนต์พลังงานทางเลือกของเรานะที่ไม่มีแก๊สมาเกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ Hybrid Test นะหรือว่าไม่ว่าจะเป็น Plug In Hybrid นะคะและที่สำคัญตอนนี้มาแรงมากเกาะกระแสมากเลยก็คือเจ้าตัว EV แท้ 100%ค่ะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะคะมาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละคันเนี่ยจะมีระบบการทำงานแบบไหน ทุกคันเนี่ยเป็นรถ used car และเวลาใช้มาแล้วเลขไมล์เท่าไหร่เครื่องยนต์สภาพเป็นไงระบบยังใช้ได้งานได้ปกติไหมมาเริ่มมาที่คันนี้เลยค่ะ เจ้าคันนี้นะคะคือเจ้าตัว Honda Accord Hybrid H ปี 2019 ตัวนี้เป็น Hybrid นะคะเป็นพลังงานตั้งต้นของบ้านเราเลย ถ้าจะพูดถึงรถยนต์พลังงานทางเลือกที่ไม่รวมระบบการติดก๊าซนะคะหรือติดแก๊ส NGV หรือ LPG เนี่ย Hybrid เนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สมัยเข้ามาในบ้านเราแรกๆหลายๆคนมักจะมีความกังวลมากๆเลยค่ะว่าแบตเตอรี่ไฮบริดเมื่อก่อนเขาเคยเคลมว่าลูกเป็นแสน หลายคนก็เลยกลัวที่จะใช้รถไฮบริดแต่ไฮบริดเนี่ยมีในบ้านเรามาตั้งนานแล้วพอสมควรเหมือนกันนะคะเริ่มกันตั้งแต่ Toyota Prius กันเลยนะคะแล้วก็มาหลาย ๆ แบรนด์นะคะที่มีระบบพลังงานไฮบริดเข้ามาช่วยไฮบริดจะมีลักษณะหน้าตาเครื่องยนต์แบบที่ทุกคนเห็นแบบนี้อย่างเช่นเจ้าตัว Honda Accord Hybrid H ถ้าพูดถึงระบบไฮบริดแบบเก่านะคะไม่ว่าจะเป็น Honda Civic ที่เป็น Civic FB ที่เป็นไฮบริดตัวนั้นเนี่ยเป็นแค่การใช้พลังงานมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยในจังหวะที่เราเพิ่งสตาร์ทรถนะคะเพื่อที่จะช่วยประหยัดเชื้อเพลิงในอัตราเร่งที่เราสตาร์ทรถทุกคนเชื่อไหมว่าการสตาร์ทรถหนึ่งครั้งเนี่ยกินน้ำมันมากกว่าการขับรถปกติ การเร่งเครื่องในหนึ่งครั้งก็จะทำให้พลังงานน้ำมันนั้น ใช้งานมากกว่าปกตินะคะในช่วงที่เป็นนะคะ Honda Civic FB ในตัวเก่าที่เป็นไฮบริดเนี่ยนะคะเขาก็สามารถนะที่จะช่วยเอาพลังงานมอเตอร์ไฟฟ้าตรงนี้นะคะมาใช้เวลาเราสตาร์ทรถทำให้เราช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น แต่พออัปเกรดมาเป็นรุ่นนี้นะคะเป็นมอเตอร์แบบใหม่แล้วนะคะคันนี้เนี่ยนะคะก็จะอัปเกรดมากขึ้น นอกจากจะใช้เวลาในการสตาร์ทรถได้แล้วนะคะ ก็ยังช่วยในเรื่องของการขับขี่เวลาเราขับขี่ไกลๆด้วยนะคะ สามารถวิ่งได้สูงสุดในความเร็วไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ 100 กิโลเมตรขึ้นไปไม่เกิน 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เขาเรียกว่าพลังงานทางเลือกแบบไฮบริด ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถูกเคลมไว้นะคะว่าสามารถประหยัดน้ำมันได้ถึงนะคะ 24 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวไฮบริดคันนี้ คราวนี้คันนี้เป็นรถ used ค่ะ เป็นรถใช้งานแล้วนะคะ หน้าตาเครื่องยนต์มอเตอร์ปกติแล้วเนี่ยในไฮบริดบ้านเราเนี่ย ถ้าทุกคนออกแบบมานะคะในช่วงของตัวที่เป็น รถใหม่ๆ รถปีใหม่ ๆ ขึ้นเนี่ยนะคะ มันก็จะมีรับประกันมอเตอร์ไฟฟ้านะให้ถึง 10 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คันนี้เป็น Accord Hybrid Test นะคะคันนี้วิ่งไปประมาณแสนกว่าโลแล้ว แต่สภาพมอเตอร์การใช้งานเนี่ยโบลองใช้งานเนี่ยเวลาสตาร์ทมาปุ๊บเขาก็ยังมอเตอร์ไฟฟ้ายังใช้งานได้ปกติ ระบบไฮบริดยังใช้งานได้ปกติเลย ก็ถือว่าวิ่งแสนโลก็ไม่ได้ทำให้ระบบไฮบริดเนี่ยมันเสื่อมสภาพไปแต่อย่างใดนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะตัวนี้เป็น Accord Hybrid Test ปี 19 นะคะ คราวนี้ถัดมาไปดูคันกลางกันบ้างดีกว่านะสำหรับอีกหนึ่งพลังงานทางเลือกค่ะ อันนี้เนี่ยเราไม่สามารถเลือกได้ว่าใช้เป็นระบบที่เป็นไฟฟ้าล้วนได้ไหมอะไรได้ไหมยังคงมีน้ำมันมาเกี่ยวข้อง ยังคงต้องดูแลนะคะ ระบบน้ำมันเครื่องยนต์ต่างๆนะคะ อยู่ประมาณหนึ่งแต่มาถึงที่คันนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว MG HS PHEV หรือที่เรารู้จักกันในนาม Plug-in Hybrid ค่ะ จริงๆ Plug-in เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีมาพอสมควรและในบ้านเรา Plug-in หมายความว่ายังไง คือ plug ก็คือสามารถเสียบชาร์จไฟได้นั่นเองค่ะ มันคือ Plug-in นะคะ คือชาร์จไฟเข้าไป เสียบปลั๊กเข้าไปนั่นเองค่ะ plug-in เนี่ยก็ยังคงมีหน้าตาเครื่องยนต์ของความเป็นน้ำมันอยู่เช่นเดียวกันนะคะแต่เขาก็มีมอเตอร์ไฟฟ้านะคู่กับเครื่องยนต์อยู่อีกเช่นเดียวกัน ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะซึ่งเจ้าตัว plug-in เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะชาร์จไฟฟ้าเข้าไปได้แต่ชาร์จไฟฟ้า1ครั้งเนี่ยมันก็จะวิ่งได้ไม่เยอะ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับใครที่รู้สึกว่าใช้รถในเมืองบ่อย ใช้รถในเมืองเยอะวันหนึ่งวิ่งไปกับ 60 โล อยากจะประหยัดในการใช้รถในเมืองเพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะระบบ EV เนี่ยข้อดีเนี่ยยิ่งรถติดยิ่งประหยัด บางทีเวลาเราใช้งานในเมืองเราเน้นใช้งานในเมืองเป็นหลักเนี่ยเราอยากจะได้รถที่ประหยัดเพราะในเมืองบ้านเรารถติด ตัวนี้เขาก็เลยมีในส่วนของตัวที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่ไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานในเมืองนะคะ คือหมายความว่าสมมติว่าวันนี้เราใช้งานในเมืองบ่อยรถเราติดๆบ่อยๆเนี่ยการที่มีไฟฟ้าเข้ามาช่วยเนี่ยขับได้ต่อวันอยู่ที่ประมาณ60 โลเนี่ยก็ถือเป็นอีกพลังงานทางเลือกหนึ่งนะคะที่จะช่วย save เราได้พอสมควรเหมือนกันนะคะคราวนี้เดี๋ยวพามาดูด้านในคันนี้กันบ้างดีกว่าสำหรับเจ้าตัว MG HS PHEV ตัว X อันนี้ก็เป็นตัวท็อปเหมือนกัน หรือที่เรารู้จักเขาว่าในนาม plug-in นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็น HS EV ตัว X ค่ะทุกคนค่ะ ด้านในก็จะเป็นออปชั่นล้นๆครบๆเลย อันนี้ก็เป็นรถยูทาเหมือนกันค่ะ วิ่งไปก็อยู่ที่ประมาณนะ100,000 โลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่า เครื่องยนต์มอเตอร์ไฟฟ้ายังใช้งานได้ปกตินะคะ หน้าจอก็จะมีโหมดที่แสดงผลให้ด้วยนะคะว่าคันนี้ใช้ไฟฟ้าไปกี่กิโลแล้วใช้ไฟฟ้าได้กี่กิโลกี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะมีบอกหมดเลยจากภายในรถนั่นเองค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งพลังงานทางเลือกนะคะที่หลายคนนะคะ น่าจะเป็นตัวเลือกได้ ถัดมาอีกคันหนึ่งสำหรับเจ้าคันนี้เลยค่ะทุกคนค่ะเมื่อเราเจอ plug-in แล้วเนี่ยเมื่อเราเสียบปลั๊กเข้าไปที่เป็น plug-in แต่อันเนี้ยต้องบอกว่าเวลาเราขับต่างจังหวัดขับไกลเรายังต้องใช้น้ำมันอยู่นะคะ เรายังต้องดูแลทั้งสองระบบ แต่ถ้าใครบอกว่าไม่ได้ออกต่างจังหวัดบ่อยเอาแค่ในเมืองจริงๆเราก็กังวลว่าถ้าเราใช้รถไฟฟ้าไปเนี่ยนะคะ ในต่อๆไปเวลาไปต่างจังหวัดรู้สึกว่ายังมีความกังวลในเรื่องของการที่ต้องไปนั่งชาร์จในสถานีชาร์จเวลาเดินทางไกลๆนะคะ อันนี้ก็จะอาจจะเป็นอีกหนึ่งโจทย์นะคะที่โบจะแนะนำนะคะ เพราะคันนี้ออกห้างในจ่ายล้านกว่าแน่นอนมามือสองเหลือราคาแค่700,000เท่านั้น ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนะคะ ถัดมาที่อีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้จะเรียกว่าเป็นรถยูทก็ยังไงอยู่เพราะเป็นรถที่ไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลย แล้วคันนี้เนี่ยเป็นพลังงานที่ต้องบอกว่าในราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราโด่งดัง แล้วก็ตัวจริงเลยค่ะ เรื่องของรถยนต์ EV มือ 2 ทั้งในเรื่องของตัวรถทั้งในเรื่องของเงื่อนไขทั้งในเรื่องของความรู้ที่จะสามารถแนะนำลูกค้าหนึ่งคนได้ ถ้าอยากจะเล่น EV สักหนึ่งคัน และทำไมต้องเป็นมือ 2 ก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าการที่คุณมาซื้อมือ2เนี่ยเงื่อนไขตอนนี้โคตรดี คุณสามารถใช้เงินออกรถได้น้อยกว่าป้ายแดง มีรถให้คุณขับเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคุณไม่ต้องควักเงินแสน ไม่ต้องควักเงิน 70,000 80,000 90,000 มานั่งลงทุนกับรถนะคะเพราะตัวรถเนี่ยมันประหยัดอยู่แล้วนะคะ คราวนี้เราดูหน้าตาในส่วนของตัวมอเตอร์ไฟฟ้า หรือการทำงานแบบไฟฟ้ากันดีกว่า ตัวนี้นะคะคือมอเตอร์การทำงานทั้งหมดค่ะ ทุกคนจะเห็นเลยว่าหน้าตานะคะจะไม่เหมือนเจ้าตัว plug-in และก็จะไม่เหมือนเจ้าตัว Hybrid Test เพราะไม่มีเครื่องยนต์เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าล้วน100%แบตเตอรี่อยู่ด้านล่าง ด้านบนเป็นมอเตอร์นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นไฟฟ้าล้วน100%หมายความว่าไม่มีเครื่องยนต์ไม่มีน้ำมันเติมน้ำมันไม่ได้เสียบชาร์จ 100%ค่ะ ชาร์จไฟหนึ่งครั้งนะก็จะทำให้คุณสามารถนะที่จะนะคะ ขับเคลื่อนได้ถึงสูงสุดอยู่ที่ประมาณ300กว่าโลนะคะนี่เลยก็จะมีตัวชาร์จนะคะ2ตัวให้คุณได้เลือกกันนะคะอันนี้เป็นไฟฟ้าล้วน 100% นะคะข้อดีของตัวนี้ก็แน่ๆแหละอย่างแรกเลยค่ะคุณจะประหยัดน้ำมันแบบทุกมิติเลยเพราะคุณไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะคะชาร์จ1ครั้งคุณวิ่งได้300กว่ากิโลค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ในเมืองคุณก็ยิ่งประหยัดเพราะว่าคุณไม่ต้องมานั่งชาร์จทุกวันและไม่ว่าคุณจะไปต่างจังหวัดก็ประหยัดเช่นเดียวกันเพราะไม่มีน้ำมันเลยค่ะคันนี้จะได้รถใหม่ป้ายแดงแบบนี้เลยนะคะเลขไมล์200โลไม่ใช่รถ test drive ไม่ใช่รถ demo อะไรใดๆทั้งสิ้นเป็นรถที่ลูกค้าจองไว้แล้วรอนานได้รถนานก็เลยเอาใบจองเอารถมาขายเราแค่นั้นเองไม่มีเงื่อนไขอะไรใดๆซ่อนอยู่ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปเหมือนกันนะคะเป็นตัว X ค่ะเจ้าตัว ZS EV ก็จะมีทั้งหมดนะคะ2ตัวก็จะมีตัว D กับตัว X แต่ตัว X ก็จะมีซันรูฟให้มี Adaptive Cruise Control ให้มีช่วยเบรกให้มีปัดกลับเข้าเลนให้เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนคะหลังจากที่บอกพาทุกคนนะคะมาดูหน้าตาเครื่องยนต์และระบบการทำงานคร่าวๆแบบคนใช้จริงแบบคนที่อยู่กับรถจริงแบบโบนะคะก็อาจจะไม่ได้แบบข้อมูลแบบโหครบถ้วนมาเป็นภาษาทางการแต่วันนี้อธิบายให้ทุกคนเข้าใจง่ายเพราะว่าหลังจากที่เราเป็นนะคะตัวจริงและมือหนึ่งเรื่องของการขายรถไฟฟ้ามือสองเนี่ยก็ต้องบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยโบรับสายลูกค้าเยอะมากๆน้องมี plug-in ไหมน้องมี Hybrid ไหมอยากได้ Hybrid แต่ก็อยากประหยัดแบบไฟฟ้าเลยข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรวันนี้พวกเลยนำมาเล่าให้ฟังแล้วนะคะว่าแต่ละคันมีความแตกต่างกันอย่างไรแต่ไม่ใช่ว่าคันไหนจะไม่ดีเลยคันไหนจะดีที่สุดไม่ใช่ค่ะอยู่ที่ว่าวันนี้คุณเลือกใช้แบบไหนอยากจะได้พลังงานแบบทั่วๆไปไม่ได้เปลืองน้ำมันเยอะมากในแต่ละเดือนเอาประหยัดประหยัดพอประมาณไป Accord Hybrid H นะคะตัวนั้นแต่ยังต้องจ่ายค่าน้ำมันเครื่องนะแต่ก็ยังมีความประหยัดถึง 24-25 กิโลเมตรต่อลิตรแต่ถ้าใครบอกว่าอยากประหยัดจ๋าเลยแต่ใช้รถเฉพาะในเมืองกังวลเรื่องของแบตเตอรี่ไฟฟ้ากลัวเวลาไปต่างจังหวัดกลัวรถจะมีปัญหานู่นนั่นนี่อยากประหยัดแค่ในกรุงเทพขับรถแค่ในกรุงเทพเป็นหลักมาคันนี้ค่ะ MG HS PHEV ตัวนี้ออกห้างล้านกว่ามามือ2เหลือ 700,000 ออกรถ 0% ค่ะแต่ถ้าใครบอกมาว่าน้องวันนี้พี่จ่ายค่าน้ำมันเดือนนึงเป็นหมื่นพี่ต้องการประหยัดไปเลยเอายังไงดีพี่ไม่อยากจ่ายค่าถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยต้องมาคันนี้ค่ะ MG ZS EV ตัว X ตัวนี้ไฟฟ้าล้วน 100% ชาร์จแบต1ครั้งสามารถวิ่งได้สูงสุดถึง300กว่ากิโลน้ำมันเครื่องไม่ต้องถ่ายจบที่ตรงนี้เลยค่ะใครชอบแบบไหนสไตล์ไหนที่ใช่คันไหนที่ใช่สำหรับคุณนะคะสามารถเลือกคันนั้นได้เลยแต่วันนี้ฝากโปรโมชั่นหน่อยแล้วกันสำหรับท้ายคลิปแบบนี้ค่ะหากวันนี้คุณกำลังมองหารถที่เป็นพลังงานทางเลือกเพราะน้ำมันบ้านเราไม่แน่นอนขึ้นทุกวันขึ้นทุกเดือนขึ้นทุกปีจริงๆค่ะวันนี้โบก็เลยมีโปรโมชั่นมาฝากสำหรับใครที่อยากได้รถพลังงานทางเลือกไม่ว่าคุณจะเป็นคันไหนก็ตามจะเป็น Hybrid จะเป็น PHEV Plug-in หรือจะเป็นไฟฟ้ารถวันนี้ให้โปรโมชั่นเดียวกันค่ะวันนี้ใครที่มาจากคลิปนี้นะคะออกรถเริ่มต้น 0% ค่ะทุกคนค่ะและดอกเบี้ย7ปี 2.99 ย้ำว่า 2.99 เท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นไหนคันไหนก็ตามทุกคันนะคะเรายังมี warranty นะคะดูแลโดยศูนย์บริการนะคะ สูงสุดนะคะถึง 2 ปีเต็มยกเว้นเจ้าคันนี้นะ เจ้าคันนี้ยังมี warranty นะคะในส่วนของ warranty ศูนย์4ปี 120,000 โล หรือว่า warranty แบตเตอรี่ 8 ปี 180,000 โลให้คุณอยู่ค่ะ แต่ทุกคันค่ะเรามีบริการดูแลหลังการขายสูงสุดนานถึง 4 ปีเต็มสำหรับใครที่อยากได้รถพลังงานทางเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามนะคะถ้าคุณจะซื้อทั้งทีคุณต้องซื้อกับผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นเราค่ะราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะเรามีรถพลังงานทางเลือกนะคะเปรียบเทียบให้คุณดูเห็นเลยอยากมาลองขับอยากมาลองเล่นลูกเล่นนะคะคุณสามารถมาที่เราจบแน่นอนในที่เดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะโบและเจ้ารถยนต์พลังงานทางเลือกทั้ง 3 คันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครอยากรู้ข้อมูลเจาะลึกเกี่ยวกับคันไหนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างหรือโทรมาหาฝ่ายขายของเราตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ